รถใครที่ท่ออินเตอร์หมองนะครับ ถ้ามันหมองอย่างนี้แล้วก็สามารถเอามาขัดให้มันเงาอย่างนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Dubai Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไป ขัดท่ออินเตอร์นะครับ นี่ ท่ออินเตอร์ที่ มีความหมองนะครับ เวลาที่ใช้ไปนานๆมันก็จะเกิดความหมอง แล้วก็ ไม่เงาเหมือน แรกๆนะครับ นี่ ท่ออินเตอร์มันก็จะหมองลงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปขัดนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้ผมจะใช้อะไรในการ เอาไปขัดไอตัวท่ออินเตอร์ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปรับชมผมก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปรับชมวิธีการขัดกันเลย เดี๋ยวเราจะมาถอดท่อยางตัวนี้ออกนะครับ เราจะถอดให้เหลือแต่ไอตัวท่ออลูมิเนียมตัวนี้นะครับ ถอดท่อยางสีฟ้าตัวนี้ออก จะได้ขัดให้ได้ทั่วๆนะครับ วิธีการขัดผมก็จะใช้นี่นะครับ สว่านแล้วก็ใช้เป็น ใบขัดผ้ายีนนะครับนี่ ก็จะใส่ดอก ขัดผ้ายีนอย่างนี้นะครับ แล้วก็ จะใช้ตัวไขปลาวาฬตัวนี้นะครับเป็นตัวขัดทำให้มันเงานะครับ นี่ไขปลาวาฬนะครับ ก็จะใช้แค่2อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผม จะพาไป ขัดดูนะครับว่า ถ้าขัดเสร็จแล้วมันจะได้ความเงาแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มขัดกันเลย เดี๋ยวเราก็จะเริ่มขัดกันเลยนะครับวิธีขัดก็จะใช้ใบขัดเนี่ย เอามาจุ่มแล้วก็มาถูกับไอตัวไข่ปลาวาฬก่อนนะครับ แล้วก็เอาไปขัดได้เลยขัดที่ท่ออินเตอร์ได้เลยนะครับ มาดูความต่างของมันนะครับนี่ตรงนี้คือตรงที่ขัดนะครับ และตรงนี้คือไม่ได้ขัดดูสังเกตได้ว่ามันสีมันจะต่างกันนะครับไอ้ตรงที่ขัดนี้มันก็จะ เงา แบบเงามากเลยนะครับแต่ตรงที่ไม่ขัดก็จะเป็นด้านๆอย่างนี้ เดี๋ยวผมขัดต่อให้เสร็จเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จแล้วเลยนะครับว่ามันจะเป็นยังไง เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ถ้าใครไม่มีไอตัวสว่านแล้วก็ไอใบขัดอย่างเงี้ยนะครับใช้เป็น ผ้ายีนแทนก็ได้นะครับผ้ายีนเก่าๆ ขากางเกงยีนหรือว่าผ้ายีนเก่าๆมาขัดก็ได้นะครับวิธีขัดก็คือเราจะใช้ไอตัวไข่ปลาวาฬเนี่ยถูไปที่ไอตัวผ้ายีนก่อนนะครับ ให้ตัวไข่ปลาวาฬมันติดที่ผ้ายีนนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอาผ้ายีนอันเนี้ยมาขัดที่ท่ออินเตอร์ได้เลยนะครับ มันก็จะเงาเหมือนกันนะครับแต่มันต้องใช้เวลาแล้วก็ ใช้แรงเยอะนะครับในการขัด ถ้าใช้ตัวนี้ก็จะทุ่นแรงไปได้เยอะนะครับ เสร็จแล้วก็จะเงาประมาณนี้เลยนะครับนี่ ดูความเงาเทียบกับของที่ยังไม่ได้ขัดนะครับ นี่ ก็จะต่างกันเลยนะครับความเงา นี่ครับโอ้ แต่ข้อเสียมันก็จะเป็นรอยง่ายเป็นรอยนิ้วมือง่ายนะครับเนี่ยแค่ลองจับมันก็เป็นรอยนิ้วมือแล้ว นี่นะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้ขัดสีก็จะต่างกันประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วผมก็ จะใช้ วีนอนนะครับวีนอนเก็บอีกรอบหนึ่งนะครับเก็บความเงาอีกรอบหนึ่ง เพื่อให้มันเงา มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะทาวีนอนเข้าไปนะครับ ทาวีนอนเพื่อขัดให้มันเงาขึ้น นี่นะครับก็ใช้ผ้าเช็ด นี่ ความเงาก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่ ก็ไปลองทำกันดูได้นะครับ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากนะครับรถใครที่ท่ออินเตอร์หมองนะครับถ้ามันหมองอย่างนี้แล้วก็สามารถเอามาขัดให้มันเงาอย่างนี้ได้เลยนะครับ ก็เอาไปทำตามกันได้นะครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ